สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการให้ข้าวโพดในโรงเรือนนกบินนะครับนี่ตอนนี้นะมีน้องนกหลาย ๆ ตัวรอผม มั้ง <laughs> เนี่ยครับ ตอนนี้นะครับน้องๆเขาเนี่ยก็มีความสุขกันนะครับแถม นี่นะทุกคนครับก็คือข้าวโพดที่ผมเนี่ยไปซื้อมานะนี่ ก็จะเป็นข้าวโพดเกรดเกรดเกรดบี เออไม่รู้นะเป็นข้าวโพดเกรดสำหรับอาหารสัตว์นะที่ค่อนข้างที่จะฝักไม่ค่อยสวยอะไรประมาณนี้แต่น้องเขาก็ยังกินได้แถม กินแล้วมีความสุขกันมากๆเลยครับข้าวโพดเกรดบีนะครับ จะต่างจากข้าวโพดที่เราทานกันนะครับ ก็คือฝักเขาเนี่ยอาจจะเบี้ยวๆนะหรือบางฝักเนี่ยอาจจะมีเมล็ดน้อยนะครับ ก็เลยทำให้ผมได้มาในราคาถูกนะครับ โอเคมามาเราจะมาหั่นเลยครับ ขอเอาอะไรลองหน่อยได้ไหมอ่ะ ฝักนี้ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้จำนวนข้าวโพดที่เราต้องการแล้วนะครับ อ่าทุกคนดูเลยครับมีน้องนกมารอกินกันใหญ่เลยครับ นี่ แป๊บนึงนะหนูๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้วแค่สับข้าวโพดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้แล้ว มาก็จะหั่นข้าวโพดนะเป็นชิ้นประมาณเท่านี้ ไม่อะเล็กไปครับ อ่าก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณเท่านี้ครับหั่นไปแว่นะครับ อุ้ยชิ้นใหญ่ไป อ่าเริ่มชำนาญละ ถ้าน้องนกคู่ไหนนะที่เขาเนี่ยมีลูกนะเขาเนี่ยก็จะเอาข้าวโพดไปให้ลูกของเขากินด้วยแล้ว แถมลูกของเขาเนี่ยจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อู้ข้าวโพดนี่สวยมากเลยครับ ไม่อยากเชื่อว่าเกรดดีได้ไงดิ <laughs> รู้หัวของอันนี้ใหญ่เกินไปครับเขาเลยคัดเป็นบี ไม่ใช่มาก ตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็หั่นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นข้าวโพดทั้งหมดที่เราได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องนกในโรงทานกันเลยนะ แล้วก็น้องนกนอกบ้านด้วยนะครับ แล้วเราเนี่ยจะไปดูบรรยากาศน่ารักน่ารักของน้องนกกันดีกว่านะอ่ะ เอามาแล้วจ้าเด็กๆข้าวโพดมาแล้ว อันโตกินนี่ อันโตกินไหม ไม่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 ปันโตเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีกินนะเนี่ยเขาดึงออกไปหนึ่งเมล็ดจากนั้นก็เอาไปกินกัน นั่นแหละ อ่ะ หนูหนูอย่าเพิ่งไปแย่งปันโตอ่ะ วางกี่ชิ้น อ่า เอาตรงนี้แหละ แม่น้องเขา น้องของโยกไปกินเลยสวัสดีครับคุณลุงแม่คุณลุงมากินแล้ว เอาไปฝากแฟนของคุณลุงนะ เอาไปแล้ว เอาไว้ให้น้องนกลงรังกินด้วยนะคะนี่ อ่ะหนูเป็นเด็กหนูต้องกินเยอะๆนะจะได้โตไวๆ เอา โอ้โหทุกคนครับดูน้องนกนี่ครับเขาอยู่กันเต็มเลยนะครับ ตอนนี้น้องเข้ามากินแล้วครับอ่ะน้องกินลูก กินไม่เป็นเหรอ เอาวางไว้ด้านล่างด้วยนะเพราะว่านกบางตัวเนี่ยเขามากินด้านล่างนะบางตัวที่เขาบินไม่ค่อยเก่งนะครับ หนูลูกใครเนี่ย หนูเป็นใครเหรอ น่ารักจังเลยอ่ะพี่ให้ข้าวโพดนะ <laughs> บินหนีไปซะแล้ว เฮ้ยหนูดี หนูดี อ้าวเดี๋ยวหนูดีนี่ไม่ใช่แฟนหนูดีหนูดีแล้วแฟนหนูไปไหนหนูดี อ้าวหนูดีเป็นชู้นกตัวอื่นซะแล้วว้าหนูดีก็ไปหาแฟนตัวเองไป เรามาให้ข้าวโพดจิ๊ดลิดกันหน่อยนะจิ๊ดลิดจิ๊ดลิดกินข้าวโพดเป็นใช่ไหม หนูอยู่มานานแล้วนะ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ดึงมาเลยให้อ่ะ เอ่อ จิ๊ดลิดของจิ๊ดลิดนะครับเขาเนี่ยปากเบี้ยวนะเพราะฉะนั้นเขากินอะไรเม็ดใหญ่ๆไม่ได้ผมก็เลยจะให้เม็ดเล็กๆเนี่ยครับอ่ะจิ๊ดลิด พี่ว่าหนูกินได้แน่นอน มันอร่อยมันหวานมันกรอบ จิลิต จิลิตนี่เขาน่าสงสารนะครับเขาเกิดแบบพิการนะครับ อ่ะจิลิต เอ่อเอาเป็นว่าพี่วางไว้ตรงนี้ให้นะ เดี๋ยวพี่เอาวางไว้แถวๆนี้ให้ด้วย อะไรจิลิต เหมือนเขาอยากมาหาผมนะแต่ว่าเขาไม่ไม่กล้าครับอ่ะ โอ้โหทุกคนนะหงหยกกับฟอพัดเขากำลังกินกันแบบอร่อยเลยนะเอ้ยกินข้าวโพดสิไม่ให้กินกันสวัสดีจ้า น้องมันจำพี่ได้เหรอ <laughs> น่ารักเหมือนเดิมเลยนะน้องมัน อร่อยไหมจ๊ะ อ่าขจุบผมด้วย หนูขอบคุณใช่ไหมที่เอาข้าวโพดอร่อยอร่อยไว้ให้กินอ่ะ อ่ะเดี๋ยวป้านะ โอ๊ย อะไรให้กินข้าวโพดไม่ได้ให้กัด มากินดินะ หากินไม่เคี้ยวหรอกอ่ะ น่ารัก น่าสงสาร กินข้าวโพดกันเยอะๆนะ จะได้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีจ้าไมมิน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศการให้ข้าวโพดในโรงเรือนนกบินนะครับ ที่บ้านของผมนี่ น้องเขาได้กินกันแบบอร่อยอร่อยนะครับ ใครนะที่พอที่จะหาข้าวโพดให้สำหรับน้องนกได้เนี่ยก็อย่าลืมหาไปให้น้องเขาทานกันนะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ น้องเขาน่าจะบอกว่าอร่อยดีมนุษย์ช่วยหาให้อีกเยอะๆนะครับ เอออร่อยหรือไม่อร่อย แต่น้องเขากินกันแบบ อร่อยมากเลยแถมแย่งกันกินด้วยนะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืม เอ้ย โอเคครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย